ดินแดนและรัฐ ประมวลศัพท์ เอนิด บทกวีมหากาพย์จำนวน สิบสอง เล่ม แต่งโดยเวอร์จิล มหากวีแห่งกรุงโรม ผู้ได้รับการอุปถัมภ์จากออกัสตัส เนื้อหาเดิมเป็นเรื่องราวของการเร่ร่อนของเอเนียส เจ้าชายแห่งเมืองทรอย ที่หลบหนีออกมาหลังจากเมืองทรอยล่มสลาย และออกเดินทางสู่อิตาลีจนกระทั่งได้พบกับชาวโรมัน กองทหาร องค์ประกอบและความแข็งแกร่งของกองทัพโรมันแตกต่างไปในแต่ละช่วงเวลา ส่วนใหญ่ในช่วงจักรวรรดิโรมันกองทัพประกอบด้วยกองทหารลีเจียนประมาณ สามสิบ กอง แต่ละกองประกอบด้วยทหารราบหนัก และทหารกองหนุนที่เกณฑ์มาจากพันธมิตรของกรุงโรม ซึ่งใช้อาวุธและยุทธวิธีหลากหลาย อีกทั้งยังมีกองรถศึกเทียมม้าอีกด้วย กองทหารลีเจียนแต่ละกองมีกลุ่มเสนาธิการประกอบด้วยนายทหารอาวุโส และแผนกยุทธวิธีจำนวน สิบ กอง ยกเว้นกองแรกที่เพิ่มความแข็งแกร่งเป็นสองเท่า แต่ละกองประกอบด้วย หก กองร้อย แต่ละกองร้อยมีทหาร แปดสิบ นาย มีผู้บังคับกองร้อยเป็นผู้บังคับบัญชา ส่วนกองทหารระดับล่างสุด คือหมู่ จำนวน สิบ หมู่ แต่ละหมู่ประกอบด้วยทหารกระโจม แปด นาย เรียกว่า คอนตูเบนิอุม โดยมีผู้บังคับหมู่เป็นหัวหน้าเรียกว่า เดคานุส ระบบรวมนี้ช่วยให้ความเป็นสหายสงครามมีความเหนียวแน่นมากขึ้น เช่นเดียวกับความภักดีต่อหน่วยและกองทหาร ออกโตริตัส อำนาจอย่างไม่เป็นทางการที่มาจากบุคลิกเฉพาะบุคคลและความสามารถในการเรียกร้องความเคารพนับถือ แทนที่จะใช้ตำแหน่งหน้าที่อย่างเป็นทางการ อำนาจนี้เป็นพื้นฐานสำคัญของรัชสมัยอันยาวนานของออกัสตัส จักรพรรดิพระองค์แรก หน่วยกองร้อย Cohort Century กงสุล ผู้พิพากษาสูงสุดในสาธารณรัฐโรมัน เลือกตั้งปีละสองคน ทำหน้าที่ตรวจสอบซึ่งกันและกัน ดาเซีย เมืองโรมันตะวันออก ซึ่งเป็นเมืองที่จักรพรรดิทราจันพิชิตได้ เป็นแหล่งสินแร่โลหะที่สำคัญ ปัจจุบันอยู่ในประเทศโรมาเนีย กอล เขตปกครองของจักรวรรดิโรมัน ครอบคลุมพื้นที่ประเทศฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ตะวันตก อิตาลีเหนือ เบลเยียม ลักเซมเบิร์ก และเยอรมนีตะวันตกในปัจจุบัน พิชิตโดยจูเลียส ซีซาร์ ในทศวรรษที่ ห้า ก่อนคริสต์ศักราช พื้นที่ดังกล่าวแบ่งเป็นหลายเมือง และยังคงอยู่ในจักรวรรดิ กระทั่งสลายตัวไปในหลายศตวรรษต่อมา กาดิอุส ดาบปลายแหลมสองคมของทหารราบโรมัน เปลี่ยนเป็นดาบยาวหรือสปาธาในปลายสมัยจักรวรรดิ ไอบีเรีย คาบสมุทรซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของประเทศสเปนกับโปรตุเกส โรมพิชิตได้ระหว่างสงครามพิวนิก แบ่งออกเป็นเมืองต่างๆในแคว้นฮิสปาเนียของโรมัน ตั้งแต่ปี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ก่อนคริสต์ศักราช Imperator ตำแหน่งชัยชนะ ซึ่งมอบให้แก่ผู้บัญชาการของตน ต่อมากลายเป็นส่วนหนึ่งของพระราชสมัญญาของจักรวรรดิโรมัน และยังเกี่ยวข้องกับคำว่า Imperium หรืออำนาจอย่างเป็นทางการของผู้พิพากษาสูงสุดของโรมันอีกด้วย ลาติอุม พื้นที่ตอนกลางของอิตาลี ซึ่งเป็นที่กรุงโรมตั้งอยู่ มาตุภูมิของชาวละติน สาธารณรัฐ งานเขียนของพลาโต นักปรัชญาชาวกรีก ในศตวรรษที่ สี่ ก่อนคริสต์ศักราช อภิปรายแนวคิดเรื่องความยุติธรรม และการปกครองแบบต่างๆ รวมถึงความคิดของรัฐอุดมคติที่ปกครองโดยกษัตริย์และนักปราชญ์ พิรุม แหลนไม้ปลายหุ้มเหล็ก ซึ่งทหารโรมันใช้ซัดใส่ข้าศึก เพรเบียน พลเมืองที่ไม่ใช่ชนชั้นสูง หรือชนชั้นขุนนางในโรม ถูกกีดกันจากอำนาจตั้งแต่ต้น กระทั่งได้ความเท่าเทียมและมีผู้แทนทางการเมือง ในปี สองร้อยแปดสิบเจ็ด ก่อนคริสต์ศักราช ผ่านการทำสงครามชนชั้น ซึ่งต่อสู้นานสองศตวรรษ พร้อมขู่ว่าจะทิ้งโรมไปทั้งหมด หากข้อเรียกร้องของพวกตนไม่รับการตอบสนอง สงครามพิวนิก สงครามสามครั้งระหว่างโรมและคาร์เทจ รัฐคู่อริบนชายฝั่งแอฟริกาเหนือ ที่ยืดเยื้อตั้งแต่ศตวรรษที่สาม จนถึงศตวรรษที่สอง ก่อนคริสต์ศักราช จบลงด้วยคาร์เทจถูกทำลายในปี หนึ่งร้อยสี่สิบหก ก่อนคริสต์ศักราช Princeps ภาษาละตินแปลตรงตัวว่าพลเมืองอันดับหนึ่ง หมายถึงจักรพรรดิ Principate ชื่อของระบบการปกครองโดยบุคคลคนเดียว ซึ่งสถาปนาโดยออกัสตัส จักรพรรดิหรือ Principate พระองค์แรกของกรุงโรม เซปติมอนติอุม เทศกาลทางศาสนาของโรมที่เกี่ยวเนื่องกับเลขเจ็ด หรืออาจเป็นเนินที่มั่น เซปติ หมายถึงที่มั่น มั่นคง มอนเตส หมายถึงเนินเขา แม้ว่าการเลือกเนินจะไม่รับกล่าวถึง แต่เลขเจ็ดก็ยังถือว่ามีความสำคัญอย่างมาก แม่น้ำรูบิคอน ลำธารทางตะวันออกเฉียงเหนือของอิตาลี มีชื่อเสียงขึ้นมาในศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสต์ศักราช ในฐานะพรมแดงของอิตาลี จูเลียส ซีซาร์ได้ให้คำมั่นที่จะทำสงครามกลางเมือง เมื่อเขาและกองทัพข้ามลำธารสายดังกล่าว สครูตุม โล่ทหารโรมัน ปกติเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโค้ง มีปุ่มตรงกลางและมีมือจับ การสถาปนา โรมิลุส กับเรมุส เป็นฝาแฝดที่เกิดจากมาร์ส เทพแห่งสงครามกับเจ้าหญิงที่เป็นมนุษย์ ต่อมาถูกประณาม เช่นเดียวกับโมเสสเมื่อยังเด็ก จากญาติฝ่ายชายที่เกิดอิจฉาจนนำไปสู่การลอยน้ำเด็กฝาแฝด แต่ทั้งสองก็ได้รับการช่วยเหลือที่น่าอัศจรรย์ ได้ดื่มนมจากแม่สุนัขป่า และรอดชีวิตมาได้จากการเลี้ยงดูของคนเลี้ยงแกะใจดีและภรรยา ต่อมาเมื่อโตขึ้นพวกเขาก็รู้เรื่องบรรพบุรุษของตนเอง และตัดสินใจตั้งเมืองใหม่ขึ้นมา แต่เพราะการวิวาทเรื่องที่ที่เหมาะสมสำหรับการตั้งเมือง ทำให้โรมิลุสสังหารเรมุส และตั้งชื่อเมืองใหม่ตามชื่อของตนเอง พร้อมทั้งสถาปนาราชวงศ์ที่สืบเนื่องมาจนกระทั่งถูกโค่นลง พร้อมกับการเริ่มต้นสาธารณรัฐ หลายประเด็นในตำนานที่ยังถกเถียงกันอยู่นั้น แสดงถึงลักษณะของประวัติศาสตร์และอัตลักษณ์โรมัน ได้แก่ ความทรหดเยี่ยงทหาร บุตรของเทพมาร์สที่ได้รับการเลี้ยงดูโดยสุนัขป่า แต่ก็ทำให้เกิดสงครามกลางเมืองและความรุนแรง การวิวาทกันเองของพี่น้อง นอกจากนี้หลักฐานทางโบราณคดีก็บ่งชี้ว่าสถานที่อันเป็นที่ตั้งของกรุงโรม น่าจะมีการตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่ยุคเหล็ก เมื่อราวศตวรรษที่ สิบถึงเก้า ก่อนคริสต์ศักราช อันเป็นช่วงเวลาที่กรุงโรมมีฐานะเป็นชุมทางของชุมชนที่กำลังขยายตัวในอิทูเรีย ลาติอุม และซัมนิอุม หลักฐานในศตวรรษที่ เก้า ก่อนคริสต์ศักราช ในเนินเขาปาลาทีน ได้แสดงถึงความเชื่อดั้งเดิมที่ว่าโรมิลุสก่อตั้งเมืองในบริเวณดังกล่าว ใน เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ปีก่อนคริสต์ศักราช ที่ตั้งของกรุงโรม เป็นที่ทราบดีว่ากรุงโรมเป็นนครแห่งเนินเขาเจ็ดลูก แต่จำนวนเจ็ดนั้นยังเป็นที่ตีความกันอยู่ เพราะที่จริงมีเนินเขาเป็นจำนวนมาก แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือ กรุงโรมนั้นสร้างตัวตนและอนาคตจากทำเลที่ตั้ง เส้นทางทางบกที่สำคัญบรรจบกันที่นี่ และนักเดินทางจากอีทูเรีย ลาติอุม และกัมพาเนีย จะข้ามแม่น้ำไทเบอร์ที่เกาะไทเบอร์ แม่น้ำดังกล่าวไหลลงทะเลบริเวณที่ห่างจากเมืองออสเตียไป สามสิบ กิโลเมตร ทำให้ที่แห่งนี้กลายเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญในการค้าขายทั่วทั้งอิตาลี และบริเวณที่ไกลออกไป เนินเขาของเมืองที่แต่ละด้านจะถูกกัดเซาะจากสายน้ำย่อยๆ ที่ไหลลงสู่แม่น้ำ ให้ความปลอดภัยและอากาศบริสุทธิ์ในหน้าร้อน ตลอดจนเป็นแหล่งหินในการก่อสร้าง ส่วนมากจะเป็นหินปูนสีน้ำตาลที่แตกหักง่าย จึงกลายเป็นใจกลางของหมู่บ้านอันโดดเดี่ยวในยุคแรก การขยายเข้าไปในพื้นที่หุบเขาทำให้เป็นจุดนัดพบ และพื้นที่การค้า ที่เมื่อระบายน้ำออกและปูพื้นก็จะกลายเป็นจัตุรัสของกรุงโรม หลังจากที่หมู่บ้านต่างๆ ตามเนินเขาของกรุงโรมรวมเข้าด้วยกันเป็นเมืองเดี่ยว เนินเขาแต่ละแห่งก็ยังคงรักษาลักษณะและธรรมเนียมเดิมของตนเองไว้ คาปิโทเรียน ซึ่งเป็นปราการทางศาสนาของกรุงโรม เป็นที่ตั้งของวิหารใหญ่ ที่เรียกว่าสามสิ่งแห่งคาปิโทเรียน โดยพาลาทีนยังคงเป็นสถานที่ตั้งวิลล่าของชนชั้นสูง ขณะที่อัลเวนทีนก็เกี่ยวข้องกับพวกพรีเบียนมาเป็นเวลานาน การสำรวจเนินเขาและหุบเขาของกรุงโรมตั้งอยู่ในตำแหน่งจุดตัดของเส้นทางการค้าสำคัญ ทำให้เกิดตำนาน ความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ และการกำหนดความเป็นไปของเมือง เทศกาลทางศาสนาของโรม ชื่อเซปติมอนติอุม อาจจะเป็นจุดอ้างอิงแรกๆของเนินเขาเจ็ดลูกของกรุงโรม แต่เนินเขาแปดลูกก็เกี่ยวข้องด้วย กล่าวคือไม่รวมคาปิโทเรียน อัลเวนทีน ควิรินาล หรือวิมินาล ซึ่งเป็นเนินเขาใหญ่ที่สุดสี่ลูกของเมือง อสูรกายเจ็ดหัวในวิวรณ์ อาจจะเป็นอีกจุดอ้างอิงหนึ่งของเนินเขาเจ็ดลูกของกรุงโรม และเมืองอื่นๆทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นดูรัม และทอร์ควีในอังกฤษจนถึงคอนสแตนติโนเปิล มอสโก ซีแอตเทิล กัมปารา และทีรุวานันทาปุรัม ในอินเดีย ต่างก็มีส่วนร่วมในลักษณะทางภูมิประเทศเช่นนั้น กรุงโรมนั้นตั้งอยู่ใกล้ปากแม่น้ำไทเบอร์ ซึ่งเป็นทำเลในอุดมคติสำหรับการค้ากับเพื่อนบ้านในแถบเมดิเตอร์เรเนียน และด้วยประโยชน์จากการมีเนินเขาหลายแห่ง จึงทำให้ง่ายต่อการป้องกันการโจมตีจากภายนอก ชีวประวัติ ทาร์ควินิอุส พริสคุส ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีก่อนคริสต์ศักราช กษัตริย์พระองค์ที่ห้าในตำนานของกรุงโรม ทรงได้รับการยกย่องเรื่องการระบายน้ำออกจากลานกว้าง ที่มีน้ำขังด้วยการสร้างท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ในกรุงโรม หรือที่เรียกกันว่า โคอาคาแม็กซิมา รัฐบาลสาธารณรัฐ ในยุคแรกของโรมปกครองโดยกษัตริย์ ต่อมาในศตวรรษที่หกก่อนคริสต์ศักราช ชนชั้นสูงของเมืองเบื่อหน่ายกับราชสำนักอีทัสกัน ที่สร้างอำนาจให้ตนเองตลอดเวลา ดังนั้นใน ห้าร้อยเก้า ปีก่อนคริสต์ศักราช จึงได้เกิดการจลาจลต่อต้านกษัตริย์ ทาร์ควินิอุส ซูเปอร์บุส แล้วแทนที่ระบบกษัตริย์ด้วยรัฐบาลสาธารณรัฐ ที่พัฒนาไปสู่การมีรัฐธรรมนูญสาธารณรัฐที่ซับซ้อนขึ้น สำหรับนักวิจารณ์อย่างโพลิบิอุส สิ่งนี้เป็นการรวมกันอันทรงพลังและน่าสนใจของระบบการปกครองที่แตกต่างกัน นั่นก็คือ ส่วนบนจะเป็นผู้พิพากษาสูงสุด มีอำนาจคล้ายกษัตริย์สองคน เรียกว่ากงสุล แต่อำนาจของกงสุลถือเป็นการชั่วคราวจากการที่ต้องใช้อำนาจร่วมกันและครองตำแหน่งคราวละหนึ่งปีเท่านั้น นอกจากนี้วุฒิสมาชิกซึ่งเป็นคณาธิปไตยกลุ่มเล็กๆ ที่ประกอบด้วยผู้ชายจากตระกูลชั้นนำในโรม และองค์ประกอบของประชาธิปไตยอีกเล็กน้อย อย่างเช่นการเลือกตั้งคณะผู้พิพากษา และสมัชชาพลเมือง ที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติและตัดสินใจในการทำสงคราม ธรรมนูญดังกล่าวได้รับการยึดถืออยู่เกือบห้าศตวรรษ มีการปรับตัวให้เข้ากับความขัดแย้ง อย่างเช่น การคุกคามอำนาจของพวกพรีเบียนในโรม และการชนะสงครามครั้งสำคัญสำคัญ และการที่โรมขยายอำนาจเหนือดินแดนอื่นอย่างกว้างขวาง ในที่สุดก็นำไปสู่ความไม่มีเสถียรภาพ กล่าวคือฐานะที่มั่นคง จากข้าวของที่ได้จากการชนะสงคราม นายทหาร นักการเมือง ประสบความสำเร็จในการแสวงหาอำนาจที่มากกว่ากรุงโรม จะมอบอำนาจนั้นให้บุคคลเดียว และการก่อความไม่สงบของสามัญชน ที่มีขึ้นทุกหัวระแหง ซึ่งในที่สุดจูเลียสซีซ่าร์ก็ก้าวเข้ามา เพราะความไม่สงบทางการเมืองที่มีมากขึ้นในสาธารณรัฐ เป็นบันไดให้จูเลียสซีซ่าร์นำโรมเข้าสู่ยุคใหม่ การสำรวจ รัฐธรรมนูญสาธารณรัฐของโรม ส่งเสริมการก้าวสู่สถานะมหาอำนาจ แต่กลับถูกล้มล้างและล่มสลายจากแรงกดดันในศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสต์ศักราช รัฐบาลสาธารณรัฐของโรม ยังดำรงอยู่ได้จากการผสมผสานธรรมเนียมเดิมกับกฎหมายที่ยืดหยุ่น เพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาใหม่ๆ เมืองและจักรวรรดิขยายตัวมีการกำหนดคณะผู้ปกครองใหม่ๆ ขึ้นมาบริหารงาน และเมื่อโรมได้รับชัยชนะเหนือดินแดนใหม่ ก็ส่งอดีตผู้พิพากษาปกครอง เมื่อชนชั้นล่างก่อการจลาจล ก็แต่งตั้งทริบิวเป็นตัวแทนในการรักษาผลประโยชน์ของคนเหล่านั้น และในยามวิกฤตก็ยอมให้มีการแต่งตั้งผู้นำเผด็จการ หรือที่เรียกว่า dictator ขึ้นมาใช้อำนาจเบ็ดเสร็จได้ในช่วงเวลาจำกัด ชีวประวัติ ทาร์ควินิอุส ซูเปอร์บุส ประมาณ ห้าร้อยสามสิบห้าถึงสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปีก่อนคริสต์ศักราช กษัตริย์พระองค์ที่เจ็ดในตำนานและพระองค์สุดท้ายของกรุงโรม ซึ่งถูกโค่นอำนาจเพราะการสถาปนาสาธารณรัฐ รูเคเทรีย ประมาณ ห้าร้อยสิบ ปีก่อนคริสต์ศักราช แม่บ้านชาวโรมันที่ถูกข่มขืนโดยเซ็กตุส บุตรชายของทาร์ควินิอุส ซูเปอร์บุส สร้างความเจ็บแค้นและนำไปสู่การโค่นล้มระบบกษัตริย์ของโรม โพลิบิอุส ประมาณ สองร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบแปด ปีก่อนคริสต์ศักราช ชาวกรีกที่ไปอยู่กรุงโรมในฐานะเชลยผู้ทรงเกียรติ เขาเป็นผู้เขียนประวัติศาสตร์การกำเนิดรัฐโรมัน จูเลียส ซีซ่าร์ เป็นชื่อหนึ่งที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ อีกทั้งจักรพรรดิโรมันยังสืบทอดสมัญญาซีซ่าร์ของเขามานานนับศตวรรษ และยังเป็นคำพ้องของคำที่ใช้เรียกการปกครองแบบเอกาธิปไตยทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นซาร์ของรัสเซีย และไกเซอร์ของเยอรมัน ซึ่งล้วนแต่มีที่มาจากชื่อของเขาทั้งสิ้น เสน่ห์ความหลักแหลมและการเสนอตัวอันชาญฉลาดของซีซ่าร์ทำให้เขาได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง อันเป็นการท้าทายขอบเขตอำนาจที่ทับซ้อนของธรรมนูญสาธารณรัฐเดิม และการเปลี่ยนผู้พิพากษาสูงสุดใหม่ทุกปี ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อป้องกันบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถือครองอำนาจมากเกินไป ในช่วงวัยรุ่น ซีซ่าผ่านมรสุมชีวิตมาหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับกองทัพต่างชาติ สงครามกลางเมืองระหว่างมาริอุส ผู้อุปถัมภ์ของเขากับซูลา ผู้ใช้อำนาจเผด็จการและถูกโจรสลัดลักพาตัว ซึ่งต่อมาพวกโจรสลัดถูกไล่ล่าและตรึงกางเขน ความสำเร็จในการรบที่สเปนและไหวพริบทางการเมืองทำให้ซีซ่าก้าวสู่ตำแหน่งสูงสุดในการปกครองคือกงสุลใน ห้าสิบเก้า ปีก่อนคริสต์ศักราช เขาร่วมมือกับพันธมิตรอย่างปอมเปและคาซุสในการสร้างการเมืองที่ให้ความสำคัญกับสามัญชน ซึ่งเป็นการคุกคามองค์ประกอบพื้นฐานของการปกครองระบอบคณาธิปไตยแบบวุฒิสภาของโรม ชัยชนะของเขาที่แคว้นกอลระหว่างทศวรรษที่ ห้า ก่อนคริสต์ศักราชทำให้เขาเล็งเห็นหนทางการสร้างอำนาจส่วนบุคคลมากกว่าระบอบสาธารณรัฐที่เตรียมการสั่งให้เขาวางมือ ซีซ่าปฏิเสธและใน สี่สิบเก้า ปีก่อนคริสต์ศักราช กองทัพที่ภักดีต่อซีซ่าในฐานะผู้บัญชาการก็เคลื่อนพลข้ามแม่น้ำรูบิคอน อันเป็นการฝ่าฝืนกฎข้อ ห้า ว่าโดยการยกทัพเข้าสู่อิตาลี การกระทำดังกล่าวทำให้เกิดสงครามกลางเมือง ซีซ่าปรากฏตัวในฐานะผู้ชนะหลังการเสี่ยงภัยหลายต่อหลายครั้ง รวมถึงการเกลี้ยกล่อมคลีโอพัตราแห่งอียิปต์ และการที่เขาได้รับตำแหน่งผู้นำเผด็จการตลอดชีพ นำไปสู่การปฏิรูปทางการเมืองหลายประการ การปกครองเบ็ดเสร็จของซีซ่าจบลงด้วยการที่วุฒิสมาชิกกลุ่มหนึ่งลอบสังหารเขาในวันไอเดสแห่งเดือนมีนา สี่สิบสี่ ปีก่อนคริสต์ศักราช ตามมาด้วยสงครามกลางเมืองที่ขยายตัวมากขึ้น มรดกของเขาได้รับการรักษาไว้โดยหลานและทายาทของเขานามว่าออกัสตัส ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ที่ปกครองโดยจักรพรรดิต่อมาอีกยาวนาน มุมมองแง่บวกจำนวนมากที่คนรุ่นต่อมามองซีซ่า ส่วนหนึ่งได้รับอิทธิพลมาจากงานเขียนของเขา ซีซ่าเป็นนักเขียนและนักพูดผู้เฉียบแหลม ผลงานที่น่าสนใจของเขาเป็นบันทึกการรบในแคว้นกอล และบันทึกว่าด้วยสงครามกลางเมือง ซึ่งแสดงอิทธิพลต่อแนวคิดร่วมสมัย และเป็นไปได้ที่สุดสำหรับการตัดสินของคนรุ่นหลัง บันทึกของเขาว่าด้วยสงครามกอล ซึ่งได้รับความนิยมจากนักศึกษาประวัติศาสตร์สมัยคลาสสิก ด้วยภาษาละตินที่ชัดเจนและเข้าใจง่ายตลอดจนเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช ซีซ่าเกิดในตระกูลยูลีอี ซึ่งถือเป็นชนชั้นสูงของโรม เจ็ดสิบถึงหกสิบ ปีก่อนคริสต์ศักราช ซีซ่าก้าวขึ้นมามีบทบาททางการเมือง ด้วยการช่วยเหลือและทุ่มเงินจำนวนมากที่มาจากการยืม ซึ่งจ่ายคืนโดยใช้ทรัพย์ที่ปล้นสะดมมาได้ หกสิบสอง ปีก่อนคริสต์ศักราช ซีซ่าเป็นผู้พิพากษาของกรุงโรม และต่อมาได้เป็นผู้ว่าการในสเปน ได้ชัยชนะทางการทหารแต่ยอมเสียไป เพราะเขามุ่งมั่นเข้ารับการเลือกตั้งเป็นกงสุลซึ่งเป็นตำแหน่งผู้พิพากษาสูงสุด ห้าสิบเก้า ปีก่อนคริสต์ศักราช ได้รับเลือกเป็นกงสุล ปกครองร่วมกับคาสซุสและปอมเป ในฐานะคณะไตรบดีแรก ห้าสิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด ปีก่อนคริสต์ศักราช ชัยชนะเหนือแคว้นกอล ทำให้ซีซ่าคิดจะกลับกรุงโรมเพื่อปกครองเพียงผู้เดียว สี่สิบเก้า ปีก่อนคริสต์ศักราช ซีซ่าข้ามแม่น้ำรูบิคอน ซึ่งเป็นการแข่งขืนที่นำไปสู่สงครามกลางเมือง สี่สิบแปด ปีก่อนคริสต์ศักราช ซีซ่าเอาชนะปอมเป ไล่ติดตามไปถึงอียิปต์ ซึ่งเป็นที่ปอมเปถูกสังหาร และเริ่มเป็นพันธมิตรกับคลีโอพัตรา สี่สิบหก ปีก่อนคริสต์ศักราช ซีซ่าซึ่งขณะนั้นไร้คู่แข่ง และได้รับการยอมรับอย่างมากในกรุงโรม มีแนวโน้มที่จะปกครองระบบเอกาธิปไตยไปอีกยาวนาน วันที่ สิบห้า มีนา สี่สิบสี่ ปีก่อนคริสต์ศักราช ผู้สมคบคิดที่โกรธแค้น แทงซีซ่าจนตายในการประชุมวุฒิสภา รัฐบาลจักรวรรดิ หลังการล่มสลายของสาธารณรัฐโรมัน จูเลียส ซีซาร์และออกัสตัสสร้างระบบการปกครองใหม่ โดยอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ที่บุคคลผู้เดียว เรียกว่าจักรพรรดิ แต่ยังไม่ปรากฏตำแหน่งที่ถูกต้องอย่างเป็นทางการ หรือชื่อตำแหน่งจักรพรรดิที่แท้จริง ออกัสตัสปกครองผ่านข้าราชการ และกลุ่มอำนาจที่สั่งสมมาในสมัยสาธารณรัฐ โดยอ้างว่าจะฟื้นฟูระบบดังกล่าวขึ้นมา หาใช่จะเข้ามาแทนที่และผู้สืบทอดตำแหน่งของเขาก็ใช้หลักการเช่นเดียวกันนี้เรื่อยมา ในความเป็นจริงการที่ออกัสตัสมีอำนาจเบ็ดเสร็จ หรืออัคโตริตัส ทั้งการกำราบคู่แข่งทั้งหมดทำให้เขาปกครองได้อย่างมีเสถียรภาพ และถ่ายทอดอำนาจไปอย่างผู้สืบทอดตำแหน่งที่อ้างว่าสืบเชื้อสายมาจากเขา แต่ในเวลาที่ราชวงศ์จูริโอ เคลาเดียน สิ้นสุดลงในสมัยจักรพรรดิเนโร ระบบจักรวรรดิก็หยั่งรากลึกเกินกว่าจะโค่นล้มมาได้รับการสืบทอดโดยราชวงศ์ต่อมา ได้แก่ฟลาเวียน อันโตนีน เซเวรัน กระทั่งการโค่นล้มจักรพรรดิองค์สุดท้าย นามว่าโรมิลุส ออกัสตุลุส ในปีคศเจ็ดร้อยสี่สิบหก อย่างไรก็ตามตลอดเวลายาวนาน ก็ได้มีการขัดขวางเกิดขึ้นหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นการลอบสังหาร การชิงอำนาจและสงครามกลางเมือง ทำให้จักรพรรดิไดโอคลีเตียนต้องแบ่งจักรวรรดิออกเป็นส่วนตะวันออกและตะวันตก โดยแต่ละส่วนมีจักรพรรดิใหญ่และจักรพรรดิน้อย ปกครองร่วมกันเรียกว่าคณะจตุบดี แต่ก็ไม่มีอะไรที่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ของจักรพรรดิได้ปรากฏให้เห็น การสำรวจ ออกัสตัส ซึ่งตระหนักถึงความกลัวระบอบกษัตริย์โบราณของชาวโรม พระองค์จึงรวมระบบข้าราชการ กลุ่มอำนาจ และผู้ทรงเกียรติที่เหลืออยู่ จากธรรมนูญสาธารณรัฐไม่ว่าจะเป็นกงสุล สังฆราช อิมพีเรเตอร์ และอภิสิทธิ์ทางกฎหมายที่ซับซ้อน ซึ่งเรียกว่าอำนาจแบบทริบิว รูปแบบการปรับเปลี่ยนเช่นนี้ได้รับการส่งต่อผ่านจักรพรรดิองค์ต่างๆ แต่ก็ยังมีความสงสัยต่ออำนาจการปกครองเบ็ดเสร็จ ผ่านอำนาจสาธารณรัฐ หลงเหลือจนไปสู่การท้าทายว่าอำนาจปกครองของจักรพรรดิควรสืบทอดไปอย่างผู้สืบสายโลหิต หรือทายาทที่ได้รับการแต่งตั้งกันแน่ หรือมันเป็นสิ่งที่สามารถจะท้าทาย ช่วงชิง หรือแบ่งแยกได้หรือไม่ ชีวประวัติ คาลิกูลา ปีคศสิบสองถึงสี่สิบเอ็ด จักรพรรดิคาลิกูลา เป็นตัวอย่างที่ดีของการสืบอำนาจมหาศาลในการปกครองไปยังบุคคลที่ไม่เหมาะสม ทราจัน ปีคศห้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด จักรพรรดิทราจัน ผู้นำกองทัพ นักการเมืองใจเที่ยงธรรม และผู้สร้างความเจริญรุ่งเรือง ได้รับการยกย่องให้เป็นจักรพรรดิที่ดีที่สุด เอรากาบาลุส ปีคศสองร้อยสามถึงสองร้อยยี่สิบสอง จักรพรรดิเอรากาบาลุส พระองค์ไร้ความสามารถและมีพฤติกรรมเสื่อมเสียมากที่สุด ยิ่งกว่าจักรพรรดิคาลิกูลาเสียอีก จักรวรรดิและการขยายตัว ในสมัยแห่งการพิชิต โรมได้ขยายตัวจากหมู่บ้านตามเนินเขาไปสู่เจ้าของดินแดนตั้งแต่สกอตแลนด์ไปจนถึงสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ และจากสเปนถึงซีเรีย ในยุคแรกการขยายอำนาจของโรมที่มีการปะทะกับเพื่อนบ้านกลุ่มอื่นๆในอิตาลี ทั้งชาวละติน ชาวซาบีน และชาวอีทรัสกัน อันนำมาซึ่งความเหนือกว่าในพื้นที่ บางครั้งก็ผ่านการทำสงครามและบางครั้งก็เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรด้วยการทำสนธิสัญญา และผนวกเข้าด้วยกันเมื่อสิ้นศตวรรษที่ห้าก่อนคริสต์ศักราช กระบวนการดังกล่าวประสบความสำเร็จเป็นส่วนใหญ่ โรมขยายพรมแดนของตนเองออกไป จนเกิดความขัดแย้งกับมหาอำนาจในภูมิภาคอิตาลี และคู่แข่งในแถบเมดิเตอร์เรเนียน เช่น พวกคาร์เทจ พวกคาร์เทจแพ้สงครามพิวนิกในช่วง สามร้อยถึงสองร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช พื้นที่บางส่วนของสเปน กรีซ และตุรกีในปัจจุบัน ได้พ่ายแพ้แก่กองทัพโรมัน และกลายเป็นหัวเมืองที่ต้องจ่ายภาษีในที่สุด จูเลียส ซีซาร์สามารถชนะแคว้นเกาลในกลางศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสต์ศักราช จากนั้นได้เกิดการปล้นสะดมในโรม และเมื่อกองทัพเสียความภักดีต่อโรม ก็ทำให้เกิดความแตกแยกขึ้นมาในสาธารณรัฐ รัฐบาลจักรพรรดิใหม่ของออกัสตัส และบรรดาผู้สืบทอดตำแหน่งของเขา ก็เริ่มกระบวนการขยายดินแดนอีกครั้ง จักรวรรดิโรมันขยายตัวไปไกลที่สุดในสมัยของจักรพรรดิทราจัน พระองค์ครองราชย์ระหว่างปีคศเก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด และมีการเสริมความแข็งแกร่งตามชายแดนยามที่จักรวรรดิไม่มีการขยายตัว การจลาจลและสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นในคริสตศตวรรษที่ห้าล้วนแต่สร้างความอ่อนแอให้จักรวรรดิจนเกิดการล่มสลายในเวลาต่อมา การสำรวจ โอบอุ้มผู้พ่ายแพ้กำราบผู้ต่อต้าน เป็นข้อความจากบทกวีของเวอร์จิล ซึ่งโรมถือเป็นคติพจน์ของจักรวรรดิ นักวิจารณ์ชาวโรมันไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์การขยายอำนาจของโรมัน นักเขียนอย่างตาซิตุสชอบที่จะเปรียบเทียบเผ่าอารยชน บ้าระห่ำ และฮึกเหิมตามชายแดนกับการฉ้อโกงและความเสื่อมโทรมในจักรวรรดิโรมัน เขามอบสุนทรพจน์อันจับใจเกี่ยวกับการต่อต้านโรมันให้แก่หัวหน้าเผ่าต่างๆ รวมถึงราชินีโบดิกา ผู้นำกบฏในอังกฤษ และคราวกาคุส หัวหน้านักรบชาวสกอต โดยเฉพาะฉบับที่มอบแก่คราวกาคุสนั้น มีข้อความอันลือลั่นว่า การปล้นสะดมและการประหัตประหาร และการโจรกรรมยิ่งทำให้ชื่อเสียงจักรวรรดิแปดเปื้อน ที่ใดที่กลายเป็นทะเลทราย ที่นั่นเขาเรียกว่าสันติภาพ ชีวประวัติ สคิปิโอ แอฟริกานุส สองร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ปีก่อนคริสต์ศักราช นายพลโรมันที่มีชัยชนะเหนือฮันนิบาล แห่งคาร์เทจ ศัตรูตัวฉกาจของโรม นำไปสู่การสิ้นสุดสงครามพิวนิกครั้งที่สอง จูเลียส ซีซาร์ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสี่สิบสี่ ปีก่อนคริสต์ศักราช นายพลโรมันและนักการเมืองที่ขยายอาณาเขตโรมันจากการพิชิตแคว้นกอล คอนสแตนตินมหาราช ปีคศสองร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สามร้อยสามสิบเจ็ด จักรพรรดิคริสเตียนพระองค์แรกของโรมัน ทรงแบ่งจักรวรรดิออกเป็นตะวันออกและตะวันตก Roman Legion กองทัพลีเจียน กองทัพโรมันสมัยแรกประกอบด้วยทหารพลเรือนที่มีฐานะมั่นคง พอจัดหาชุดเกราะของตนและมีเวลาพอจะจากบ้านไปรบ เมื่อโรมขยายตัวขึ้นก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีกองทัพที่ใหญ่และถาวรขึ้น เพื่อรองรับภารกิจที่ยาวนานและห่างไกลได้ การปฏิรูปของมาริอุส นักการเมืองและนายพลในศตวรรษที่สองก่อนคริสต์ศักราช เป็นการปรับปรุงการจ่ายค่าตอบแทนและยกเลิกการกำหนดคุณสมบัติว่าด้วยฐานะ พร้อมกับสร้างกองทหารประจำการที่เป็นอาชีพทางเลือกของพลเมืองยากจนได้ วิธีการนี้ช่วยเพิ่มทั้งกำลังพลและประสบการณ์ให้แก่กองทัพ รวมถึงยังทำให้ทหารมองหาผู้บังคับบัญชาของตนเพื่อสิ่งตอบแทน อันเป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยที่นำไปสู่การเกิดสงครามกลางเมืองในโรมเมื่อศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสต์ศักราชจนกระทั่งคริสตศตวรรษที่หนึ่งกองทัพโรมันพัฒนาจนมีทหารถึง ห้าพันสองร้อย นาย แบ่งออกเป็น สิบ กอง แต่ละกองประกอบด้วย หก กองร้อย ทหารสาบานว่าจะภักดีต่อจักรพรรดิ รวมทั้งได้รับหมายเลขและชื่อ นอกจากนี้ยังมีกองทหารอีกจำนวนหนึ่ง ก็คือทหารราบเบา ทหารม้า และพลธนูที่เกณฑ์มาเป็นกองหนุน จากรัฐพันธมิตร และได้รับฐานะพลเมืองโรมันเป็นสิ่งตอบแทน ยุทธวิธีในสมรภูมิได้รับการเสริมด้วยวินัย และการฝึกฝนอย่างเข้มงวด ซึ่งทำให้รัฐทหารอย่างโรมันทำสงครามที่ซับซ้อนได้ และทำให้เกิดการสถาปนากองทัพอันเกรียงไกรขึ้นมา การสำรวจ ผู้บังคับบัญชาของแต่ละกอง หรือลีเกต กับพรีเฟกต์มักจะเป็นชายที่มีฐานะสูงในสังคมและมีฐานะทางการเมือง แต่เซนจูเรียนส์เป็นทหารอาชีพที่ประจำการมานาน ซึ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นตามลำดับ จากทหารกระโจม แปด นาย หรือคอนทูเบเนีย ไปถึงทหารเซนจูเรียน แปดสิบ นาย และกองทหารรีเจียน โครงสร้างของกองทัพได้สร้างความสามัคคีธรรม ยิ่งเมื่อกองทัพเพิ่มการจ้างทหารจากดินแดนห่างไกลมากขึ้น โครงสร้างการจ่ายค่าตอบแทน วินัย เทพเจ้า และภาษาละติน ล้วนมีส่วนช่วยเปลี่ยนคนที่จ้างมาให้กลายเป็นชาวโรมัน ชีวประวัติ ไกอุส มาริอุส หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดถึงแปดสิบหก ปีก่อนคริสต์ศักราช นายพล นักปฏิรูป และนักการเมืองชาวโรมัน โรมต้องการให้ทหาร ซึ่งเป็นกำลังหลักของกองทัพ มีความภักดีและวินัย เพื่อคงไว้ซึ่งการควบคุมและอิทธิพลทั่วจักรวรรดิ ทหารโรมัน ทุกคนมีภาพของทหารโรมันติดอาวุธแบบไม่เปลี่ยนแปลง แต่ในความเป็นจริงอาวุธและยุทธวิธีของทหารโรมันเปลี่ยนและปรับตลอดเวลาเกือบพันปี ของการทำสงครามทั่วโลก ปัจจัยหนึ่งที่สามารถอธิบายความสำเร็จของชาวโรมันคือ การย้ำความสำคัญของวินัยที่เคร่งครัดและการฝึกฝน นายพลโรมันและนักเขียนหลายคนยอมรับความสำคัญของระเบียบวินัยของกองทัพทั้งยามสงบและยามสงคราม หลังการปฏิรูปของมาริอุส ยุทโธปกรณ์และชุดเกราะเริ่มมีความคล้ายกับรูปแบบทั่วไปมากขึ้น ทหารแต่ละนายจะถือแหลนหุ้มปลายเหล็กหรือพิราเพื่อใช้ซัดก่อนเข้าประชิดศัตรูในการรบด้วยดาบกาดิอุสหรือสปาร์ตา และโล่สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวหรือลูกวงรีที่เรียกว่าสคูตุม โดยเฉพาะอย่างหลังอาจติดอยู่กับทหารที่อยู่ข้างๆ เพื่อสร้างแนวรบที่เรียกว่าเต่า ซึ่งเรารู้จักกันดี หมวกเหล็กได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยป้องกันคอ คาง หน้าผากและหู เกราะอ่อนหนัก ได้รับการเปลี่ยนแปลงเป็นเกราะแผ่นแยกชิ้น ทำจากเหล็กที่รัดรอบลำตัวและไหล่ ยึดเข้ากันด้วยสายหนังที่ใช้ทั้งการป้องกันและความยืดหยุ่น ทหารโรมันจะต้องเข้าประจำการอยู่ถึง ยี่สิบห้า ปี โดยได้รับค่าตอบแทนและมีสถานภาพค่อนข้างดี ตลอดจนมีความมั่งคั่งจากที่ดินที่ได้รับการแบ่งสรรหรือเงินเพิ่มพิเศษเป็นสิ่งแลกเปลี่ยน จักรพรรดิทรงตระหนักดีถึงการรักษาความพึงพอใจของพวกเขาเอาไว้ การสำรวจ อาวุธและยุทโธปกรณ์ของทหารในกองทัพโรมัน ปรับตัวอยู่หลายศตวรรษ กระทั่งมีรูปแบบที่คุ้นเคยกันทั่วไป ลีวี เขียนไว้ในสมัยจักรพรรดิออกัสตัสว่าคงเป็นพระประสงค์ของเทพเจ้า โรมจึงได้เป็นศูนย์กลางของโลก ดังนั้นจึงให้พวกเขาสร้างสรรค์ศิลปะแห่งสงครามขึ้นมา ซึ่งแสดงถึงความเข้าใจของชาวโรมันทั่วไปว่าความสำเร็จและเอกลักษณ์ของรัฐนั้นเป็นเทวลิขิตและเกี่ยวพันกับความเกรียงไกรในสนามรบ ส่วนเวอร์จิลเห็นว่าเป้าหมายของจักรวรรดิโรมคือโอบอุ้มผู้พ่ายแพ้ กำราบผู้ต่อต้าน ทหารและพลเมืองเป็นการแสดงออกที่มีชีวิตของเป้าหมายของชาติ ซึ่งปรากฏบ่อยครั้งในศิลปะของจักรวรรดิ กองทัพอาจทำให้โรมร่ำรวยและเกรียงไกร แต่ทหารต่างหากที่เป็นปัจจัยและความสำคัญและยั่งยืนในฐานะศูนย์กลางโลกสมัยโบราณ